เดี๋ยวตามไปหาผู้สาว หนูจูนเหนื่อยแล้วหนูจูนไปหายายแล้ว หนูจูนตามไปหา
บักรูดบักจูด
เนี่ยหนูจูนน่ะอุ้ยเพิ่นน่ะโอ
จูด้
ยเพิ่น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 อยากเล่นก็เขาก็เล่น
แต่บ่มีคนอยู่มันเซิงได้เลยน่ะตายอีโตน้อย มันลากหนี เห็นคลิปอัน หมาเซิงไก่เจ้าของมันมาดึงออกกับบ่ดึงออกบ่ได้
อืมได้แล้วมันพองข้างในเนาะ
อืม
จะเล่นก็เล่นนะลูกนะ
บุญเพิ่นยืนในทาง เพิ่นยืนในเสาเด่น เดี๋ยวก็สิมาที่นี่เด้บัด มาถ่ายคืนนี่
มาตาผู้สาว เฮ้ยสาวจูนยังบ่ทันมาติ <laughs> จิว่า <laughs> สาวจูนบักขาวมึงอ่ะสาวจูน
เดี๋ยวก็มาถ่ายตูนอยู่นี่เบิดมือ
เออโอ้ยสาวจูนบ่มาเล่นน้ำเด้อสาวจูนมาแอวสาวจูนดิลูกฮะ ฮะ เดี๋ยวพอสาวจูนเห็นพ่อสาวจูนก็สิว่าบ่ผ่านนั่นตัวหน้าตาบ่ผ่านนั่นตัว ฮะ หน้าตาบ่ผ่าน นะเดี๋ยวสาวจูนก็มีผู้บ่าวน้อย รอผู้บ่าวน้อยยานมอยู่ ผู้บ่าวน้อยหน้าหักตัวน้อยๆ <laughs> หมาพักนะแม่ โตจะลด
คนมันหลาย
เขาไปใช้ดอกหนูจูน